ร้อนสมัยอุตส่าห์ไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะเนี่ย แซน นายก็ถอดเสื้อสิได้หายร้อน จริงปะจริงปะ จริงเหรอ อืม รู้สึกยังไงบ้าง ก็เหมือนเดิมอะ เสียงก็ เอ๊ะ โอ้พระเจ้านี่มันอะไรเนี่ยไม่อยู่แล้วโว้ย ฉันไม่รู้นะทำไมผู้หญิงถึงมาเยอะมากันเยอะ แต่ฉันพอรู้นะว่า ก็นายเกิดมาเท่เองนี่เราจะทำไงได้เนาะ ไม่ได้เหรอ ในความคิดโอ้พระเจ้า เท่อะชอบ